อ๋อ
ยังว่า กำลังม่วน
อ๋อ สามสี่
สามสี่ action
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
นะครับวันนี้พวกเราก็จะมานำเสนอครับ บทเพลงสมบัติล็อกลอการิทึมครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ ไปรู้จักกับสมาชิกในวงของพวกเราก่อนนะครับเริ่มจากคนแรกเลยครับ
สวัสดีครับ ผมนายชนันท์สมุกดา นะครับ
ครับผมนายอำนาจชลินนะครับ
สวัสดีครับกับผมนาย Pattanasak Seeparit นะครับ
ครับผมผมนายพีรยุทธ์ดวงไฟมากครับ เอาละครับเราก็ไปฟังผลงานเพลงที่เราแต่งมาสดๆร้อนๆนะครับเมื่อวานนี้ครับ ก็ฟังกันเลยดีกว่าครับ
เราเคยท่องจำขึ้นใจ อาจารย์หนึ่งหรือไทย ให้เราท่องจำ นำไปสอบ เก็บคะแนน มีดังนี้ หนึ่ง log n ฐาน a ได้ log n ฐาน a บวก log n ฐาน a สอง log n ส่วน n ฐาน a ได้ log n ฐาน a ลบ log n ฐาน a สาม log m กำลัง k ฐาน a เท่ากับ k log m ฐาน a สี่ log a ฐาน a ได้ผลลัพธ์เป็นหนึ่ง จำไว้ให้ดี ห้า log m ส่วน a ได้ผลลัพธ์เป็นศูนย์ จำไง่ายกว่าใคร หก log n ฐาน a กำลัง k เท่ากับหนึ่งส่วน k log n ฐาน a เจ็ด log a ฐาน b เท่ากับ เท่ากับหนึ่ง ส่วน log b ฐาน a โดยที่ a ไม่เท่ากับหนึ่ง และ b ต้องมากกว่าศูนย์ Log n ฐาน a ได้ log n ฐาน a บวก log n ฐาน a สอง log n ส่วน n ฐาน a ได้ log n ฐาน a ลบ log n ฐาน a สาม log n กำลัง k ฐาน a เท่ากับ k log n ฐาน a สี่ log a ฐาน a ได้ผลลัพธ์เป็นหนึ่ง จำไว้ให้ดี ห้า log หนึ่งฐาน a ได้ผลลัพธ์เป็นศูนย์ จำง่ายกว่าใคร หก log n ฐาน a กำลัง k เท่ากับหนึ่งส่วน k log n ฐาน a เจ็ด log a ฐาน b เท่ากับหนึ่ง ส่วน log b ฐาน a ยที่ b ไม่เท่ากับหนึ่ง และ b ต้องมากกว่าศูนย์
กดกดกด เออ เยี่ยมมือเลยกู
คือว่าหยุดแหลก
อ๋อ
กดเลย
กดเรากดเรา
อ่ะ
ตัดออกก็ได้ดอก ตัดออกก็ได้
เนี่ย
มันมวนมาเลย
ใครอยู่ใครอยู่ใครอยู่ฟังอยู่ใครอยู่